โอเคครับ วันนี้เราจะมานั่งคุยกันเรื่องเกี่ยวข้องกับการ์ดจอในยุคเก่า SIS หกสามสองหก เป็นการ์ดจอที่คุณคงไม่รู้จัก เพราะว่าตอนนี้เขาเลิกผลิตไปแล้ว แต่ในสมัยยุคปี เก้าสิบ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวตึงของยุคเลยนะครับ ถึงมันจะห่วยแตก แล้วก็เล่นเกมสู้กับ NVIDIA เอ ที ไอ เอ ที ไอ คือ เอ เอ็ม ดี เก่านะ แล้วก็ สาม ดี เอฟ เอ็กซ์ แต่มันก็คือการ์ดที่คนนิยมใช้มากที่สุดในโลกตัวหนึ่งเหมือนกัน เราต้องมาเท้าความกันก่อนนะครับว่าในยุคปี เก้าสิบ เนี่ย คอมพิวเตอร์เนี่ยสภาพมันเป็นยังไง ในยุคนั้นเนี่ยมันจะมี Windows เก้าสิบห้า เก้าสิบแปด ซึ่งเป็น base หลักของในช่วงปี เก้าสิบ นั้น และตั้งแต่ Windows เก้าสิบห้า เนี่ย เอ่อ Microsoft เนี่ยเขามีมุมมองให้เครื่องคอมพิวเตอร์มีความเป็นมัลติมีเดียมากขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือคุณได้รับอรรถรสทั้งภาพเสียง และสัมผัสทั้งหมด ซึ่งองค์ประกอบนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกไง นึกภาพออกไหมครับ เมื่อก่อนเมนบอร์ดเนี่ยมันไม่ได้มี sound card onboard มาให้นะ แล้วมันก็ไม่ได้มีการ์ดจอ onboard มาให้นะ ฮาร์ดดิสก์เนี่ยลูกนึงเนี่ย สิบยี่สิบ กิกเนี่ย ราคานี้ก็แพงหูฉีกเลย ก็คือคุณมี สี่ห้าพัน อยู่ในมือ อ่ะ ลองนึกภาพว่าการที่แบบอุปกรณ์ทุกตัวมันแพงหมดเนี่ย มันทำให้คุณประกอบคอมเนี่ยในราคา สองหมื่น ในยุคนั้นเนี่ย มันก็ประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ในยุคนี้ได้อะ ทีเนี้ยถามว่า เฮ้ย แล้ว SIS หกสามสองหก เนี่ย มันทำให้แบบพวกนี้มันบูมได้ยังไง คือเราต้องย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งตรงที่ว่าการ์ดจอที่ประมวลผลสามมิติได้ล้วนมีราคาแพง โดยเฉพาะจากค่ายดังๆในสมัยนั้นก็คือ เอ ที ไอ หรือก็คือ เอ เอ็ม ดี เก่า ซึ่งก็จะมีพวกเรทเรท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งก็มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างจะดีกว่า SIS หกสามสองหก NVIDIA ก็มี Riva Riva ที เอ็น ที ทู อันนี้แม่งแรงโคตรเลย อันนี้แม่งแรงแบบทิ้งกระจุยกระจาย รวมถึงพี่ใหญ่ในวงการในสมัยนั้นก็คือ สาม ดี เอฟ เอ็กซ์ ซึ่งก็มี Voodoo สอง Voodoo สาม ซึ่งมันก็แรงทิ้งฉีก SIS หกสามสองหก ไปหมดเลย แต่สิ่งที่ SIS ทำอ่ะ ที่ออกการ์ด SIS หกสามสองหก มาเนี่ย มันทำให้แบบคนชนชั้นล่างเนี่ยมันเข้าถึงคอมพิวเตอร์ง่ายขึ้น และรองรับมัลติมีเดียที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นอะไร คุณเชื่อไหมว่า ดี วี ดี สมัยก่อนเนี่ย เครื่องธรรมดามันดูไม่ได้ กระตุกชิบหายไปวอดเลย เพราะสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีตัว Accelerator ที่เอาไว้ประมวลผลโดยตรง เราใช้ ซี พี ยู ทั้งหมดในการทำงานนะครับ มาตรฐานที่ออกมาคือ เอ็ม พี อี จี หนึ่ง เอ็ม พี อี จี สอง ในสมัยนั้นเนี่ยคือคอมพิวเตอร์ทุกตัวในโลกนี้ต้องถอดรหัสโดยเอา ซี พี ยู มาถอดรหัสมัน ซึ่งคุณก็รู้อยู่ว่า ซี พี ยู มันค่อนข้างจะไม่เร็วอะไรมากมายก่ายกองนัก โอเค คุณอาจจะบอกว่า เอ้ย สมัยนู้นเรามี เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ ของ Intel มี สาม ดี Now ของ เอ เอ็ม ดี แล้ว ใช่ครับ มีแล้วไงครับ ก็มันไม่เร็วไง เทคโนโลยีดี แต่สุดท้าย ซี พี ยู ก็ไม่ได้เร็ว ฉะนั้นเนี่ย การดูหนัง ดี วี ดี ใน พี ซี เนี่ย จัดว่าเป็นเรื่องที่ย่ำแย่สุดๆ ขอเราบอกเลยนะว่าโคตรย่ำแย่ อืม คุณดูได้แค่ ซี ดี เท่านั้น ดูได้แค่ ซี ดี ซึ่งเป็นภาพหยาบๆ สามร้อยกว่าพิกเซล มาเจอกับ ดี วี ดี ซึ่งมีความชัดเป็นสองเท่า นะครับ แต่ ซิส หกสามสองหก ที่ออกมาขายในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด มันรองรับการประมวลผลประเภท เอ็ม พี อี จี ทู เอ็ม พี อี จี วัน และ เอ็ม พี อี จี ทู ซึ่งทำให้คุณสามารถประมวลผล ซี ดี และ ดี วี ดี ได้อย่างรวดเร็ว นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถเสียบ ดี วี ดี ดูในเครื่อง พี ซี คุณได้ โดยที่คุณต้องไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อเครื่องอ่าน ดี วี ดี ในยุคนั้น ซึ่งแม่งโคตรพ่อโคตรแม่แพง ซึ่งนำทีมโดย Sony เออ แพงจริงๆ คือแบบว่าแบบคุณซื้อเครื่องอ่าน ดี วี ดี ในยุคนั้น ซื้อคอมพิวเตอร์ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ราคาซื้ออะ อืม พูดง่ายคือสามารถแทบจะซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะเล่าให้ฟังนะครับ เครื่องเล่น ดี วี ดี เนี่ยนะครับ อ่า ในสมัยยุคนั้นเนี่ย เครื่องเล่น ดี วี ดี ที่ราคาถูกที่สุด ที่เป็นแบรนด์ดังๆขายณเวลานั้น ผมไม่ขอนับแบรนด์จีน แล้วก็ไม่ขอนับแบรนด์ไทยนะ ที่เอามาขายภายภาคหลังคือหลังปี สองพัน น่ะ ขอบอกเลยนะครับว่า PlayStation ทู เนี่ย มันคือเครื่องเล่น ดี วี ดี ที่ถูกที่สุด และเชื่อไหมว่าก็มีคนซื้อ PlayStation ทู เพื่อมาเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี ในสมัยก่อน แทนเครื่องเล่น ดี วี ดี ปกติทั่วไปนะครับ พอทีเนี้ยคุณได้การ์ดจอที่ถอดรหัส เอ็ม พี อี จี เพื่อมาดูหรือว่ามาชมภาพยนตร์ผ่าน ดี วี ดี ได้เนี่ย คอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยมันจะกลายเป็นคอมพิวเตอร์ที่แบบกิ๊บเก๋ไฮโซสุดๆมากในสมัยนั้น ผมบอกเลย คือดู ดี วี ดี ได้ มีลำโพงสเตอริโอสองข้าง และถ้าเกิดคุณมีตังค์อีกสัก พันห้าร้อย หรือ พันหกร้อย นี่แหละ คุณไปซื้อ Sound Blaster ห้าจุดหนึ่ง มา แล้วคุณก็ซื้อลำโพง ห้าจุดหนึ่ง มา ผมก็บอกนะว่านั่นน่ะคือ home theater ที่ดีที่สุดในยุคสมัยนั้นเลย กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋ ผมมองว่านี่คือความไฮโซในยุคสมัยนั้นที่ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยต่างก็อยากมีไว้ในครอบครองเอาไว้ในบ้าน อย่างถัดมาเลยนะครับ มันคือเรื่องของการทำงานบน Windows ล้วนๆเลย เอาเข้าจริงๆน่ะ เรามีตัวประมวลผลที่เป็นตัวการ์ดจอ สอง มิติเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้ว แต่ว่าใน SIS หกสามสองหก เนี่ย เขาก็มีตัว Accelerator สำหรับเร่งความเร็วของ สอง มิติ ที่ได้ทำงานได้ค่อนข้างจะดี เอาว่าดีมากเลยแหละ ในสมัยนั้นน่ะ ต้อง ต้องบอกก่อนว่า มันแตกต่างกันตรงไหน ถ้าเกิดคุณมีการ์ดจอ สอง ดี กับคุณมีการ์ดจอ สอง ดี ที่เร็ว ตรงตามตัวครับ ความ smooth ล้วนๆ เพราะถ้าเกิดคุณได้การ์ดจอที่ช้าเนี่ย สอง ดี ที่ช้าเนี่ย แค่คุณจะสวิงเมาส์ในสมัยก่อนน่ะ เอาพูดตรงเลยนะ แม่งกระตุก กระตุกเลย หน่วง หน่วงสุดๆ เราจะรู้สึกแบบเหมือนมันไม่ smooth น่ะ อ่า แต่ใน SIS หกสามสองหก มันคือการ์ดจอราคาถูก ที่มีหน่วยประมวลผลเร่งความเร็วของ สอง มิติที่มีคุณภาพ ทำงานได้ยอดเยี่ยม ทำให้เวลาคุณนั่งทำงานในออฟฟิศใช้เมาส์หรืออะไรก็ตาม หรือความเสถียรที่อยู่บน Windows เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบแปด เนี่ย มันถึงรู้สึกดีมาก ถ้าเทียบกับการ์ดจอตัวอื่นๆ ในราคาที่เท่ากัน SIS หกสามหก ก็ยังมีข้อดีที่ดีมากกว่านะครับ การรองรับ เอ จี พี เนี่ย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ SIS หกสามสองหก เนี่ย มันเป็นอะไรที่ดูดีมาก ผมจะบอกคุณอย่างง่ายๆเลยนะ ว่าสมัยก่อนเนี่ย การที่คุณจะเสียบการ์ดจออะไรเนี่ย จริงๆคุณเสียบช่องไหนก็ได้ ช่อง พี ซี ไอ ธรรมดา หรือช่อง เอ จี พี หรือช่อง ไอ เอส เอ หรือที่บางคนเรียกว่า ไอ เอส เอ เออ คือผมจะบอกว่า การ์ดจอรุ่นดังๆจากค่าย เอ ที ไอ กับ NVIDIA เขารันบนการ์ด เอ จี พี แทบจะทุกตัวในสมัยนั้นแล้ว แต่ราคาคือประเด็น คือราคามันไม่ได้ถูกอ่ะ อืม คุณอาจจะต้องมีตังค์มากกว่า SIS หกสามสองหก สองถึงสาม เท่า เพื่อจะมาเสียบการ์ดบน เอ จี พี และการ์ดที่เสียบอยู่บนสล็อต พี ซี ไอ มักเป็นยี่ห้อที่เก่าแล้ว แล้วก็การประมวลผลทั้ง สาม ดี และ สอง ดี เนี่ย ก็จัดอยู่ในระดับที่เรียกว่า อย่าเล่นเลยดีกว่า นะ ประมาณนั้น SIS หกสามสองหก มีทั้งรองรับแบบ พี ซี ไอ มีทั้งรองรับแบบ เอ จี พี และ เอ จี พี สอง เอ็กซ์ ซึ่งขอบอกเลยว่ามัน perfect มันเป็นอะไรที่ perfect มาก เออ มันใช้งานง่าย เพราะสล็อต เอ จี พี มันไม่ต้องแบ่งกับสล็อต พี ซี ไอ อะไร ผมต้องขอบอกก่อนนะ เมื่อก่อนเนี่ยสล็อต พี ซี ไอ มีคุณค่ามาก เพราะเนื่องจากเมนบอร์ดของเรา มันไม่ on อะไรสักอย่างหนึ่ง หรือถ้าเกิดมัน on ราคามันก็แพง ซึ่งคนก็ไม่ค่อยอยากได้ เอาจริงผมขอเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่า จริงๆของบน on board เนี่ยมันมีนะ แต่ว่าสภาพมันแย่มาก เออ คุณเคยรู้จักของ sound card ของ C-Media ไหม C-Media เนี่ย ผมบอกเลยนะว่ามันคือตัว low end ที่อยู่ใน Sound on board นะ แล้วเสียงที่คุณได้เนี่ยคือ เหมือนแบบ เหมือนคุณคุยในไมโครโฟนอะที่มีไมโครโฟนอีกอันนึงชนที่มีเสียงอี๊ดอย่างนั้นอะคือเสียงมันแหลมแล้วมันมันไม่ได้อรรถรสอะไรเลย ไม่ว่าคุณจะเอาลำโพงตัวอะไรมา คุณเสียบ sound ของ C-Media ในยุคนั้นที่เป็น sound on board คุณก็เหมือนได้ลำโพงกองแกงกองแกงมา อะไรประมาณนั้น ฉะนั้นช่อง พี ซี ไอ เนี่ยจึงเป็นช่องมีคุณค่ามาก เพราะผมต้องเอาไปเสียบ sound card เอาไปเสียบตัวถอดรหัสอะไรประมาณนั้น หรือแม้แต่พอร์ต ยู เอส บี ที่เพิ่งมาตอนช่วงปี สองพัน ก็ยังมีการ์ดเสียบเลยนะ แต่เข้าจริงเนี่ย SIS ตอนนั้นอ่ะ ก็ทำเรื่องเซอร์ไพรส์นะ ตรงที่ว่าเขาเอา SIS หกสามสองหก เนี่ย ไป on บนเมนบอร์ดในหลายยี่ห้อ ซึ่งนั่นหมายถึงว่า SIS หกสามสองหก กลายเป็นการ์ดจอ onboard ที่แรงที่สุดในยุคนั้นตัวหนึ่งเลย ถ้าเทียบกับการ์ดจอ onboard ในสมัยนั้นนะครับ โดยที่ตัวมันอะมีความเร็วลดลง ผมว่าประมาณประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แต่ก็ยังเร็วกว่าการ์ดจอ onboard ในหลายตัวในยุคสมัยนั้น ซึ่งทำให้คนซื้อประหยัดกว่าเดิมอีก แต่อาจจะแลกมาด้วยที่อาจไม่มีช่องเสียบการ์ดจออย่าง เอ จี พี ซึ่งมันเป็นอะไรที่ต้องทำใจนะครับกับราคาที่ถูกลง อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ SIS หกสามสองหก เนี่ยเป็นการ์ดจอที่ขายดีในยุคสมัยนั้นเนี่ย ผมก็บอกนะว่า driver ก็เป็นหนึ่งในนั้น driver ของ SIS หกสามสองหก บน Windows เนี่ยค่อนข้างจะเสถียร เสถียรมาก คือปัญหามันน้อยนะครับ เอาจริงก็น้อยกว่า เอ ที ไอ กับ NVIDIA อีก แต่เราก็ต้องให้เครดิตสองเจ้านั้นนะตรงที่ว่าสองเจ้าน่ะเขาพัฒนาการ์ดจอมาได้โหดกว่าของ SIS หกสามสองหก เยอะ ฉะนั้นน่ะการ์ดจอของเขา driver software เขาอาจจะมีความผิดพลาดบ้าง ซึ่งผมว่าคงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ SIS เนี่ยคือมันนิ่งมาก มันขายการ์ดจอรุ่นเนี้ยหลายปีนะ แล้วก็สเปคก็เดิมๆ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก ก็เปลี่ยนจาก พี ซี ไอ ไปเป็น เอ จี พี จาก เอ จี พี เป็น พี สอง เอ็กซ์ อะไรประมาณนั้น เปลี่ยนแรมจาก สี่ เอ็ม บี ไปเป็น แปด เอ็ม บี ซึ่งมันก็ไม่ได้เปลี่ยนสเปคอะไรกับตัวชิปมากมายก่ายกองนัก แต่เพราะมันเสถียรไง เพราะมันเสถียรชาวบ้านชาวช่องก็เลยใช้กัน บริษัทออฟฟิศองค์กรอะไรเนี่ย ที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาสั่งของมาแล้วผมไปทำให้เนี่ย ก็ SIS หกสามสองหกทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครหรอกนะแบบวิ่งไปขอซื้อ เอส สาม Word Word จี เอ็กซ์ ทู Trident Trident สาม ดี นี่เลิกคุย หรือแม้กระทั่ง Maxtalk ซึ่งเป็นยี่ห้อการ์ดจอพรีเมียมในสมัยนั้นเนี่ย ก็ไม่มีใครสั่งกัน ด้วยเหตุผลที่มันเสถียรเนี่ย แล้วก็ราคามันไม่แพง เป็น เป็นเหตุผลที่ผมว่าสำคัญมากๆนะ ที่มันขายดีได้ขนาดนี้เนี่ย ในยุคที่ SIS หกสามสองหก ออกมาเนี่ย จริงๆศัตรูหรือ จี พี ยู คู่แข่งเนี่ย ก็ออกมาทัดเทียมได้ไม่แพ้ SIS เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ SIS หกสามสองหก เนี่ย มันทำได้ดีกว่าชาวบ้านคือราคาและออปชันที่ดีในระดับที่ คุณจ่ายไปอ่ะแล้วรู้สึกว่าคุ้มนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณไปเทียบกับการ์ดจอค่ายเล็กๆ อย่าง เอส ทรี หรือ เอส สาม ของผมเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าไอ เอส สาม Savage เนี่ยที่ออกมาหลัง หกสามสองหก เนี่ย คือมันดีมากเลยนะ เสียอย่างเดียวคือ driver มันจังไรนะ มันเล่นเกมแล้วมันชอบมีปัญหาเรื่อง texture ซึ่งตอนผมใช้เนี่ยโอ้ยผม ผมรู้สึกว่ารู้สึกแย่กับมันมาก ตั้งแต่ตั้งแต่ S เอส สาม Word แล้ว ประมาณนั้นหรือถ้าเกิดคุณไปใช้ Trident เงี้ย ซึ่งผมบอกนะ Trident ในตลาดบ้านเราเนี่ยเขาแทบไม่มีตัวตนนะผมเคยเห็นน้ำ onboard มาก แต่ตัวการ์ดเต็มๆเนี่ย ผมเคยใช้มาก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายก่ายกอง สาม D Lab ผมไม่เคยใช้เพราะว่า สาม D Lab นี่แพงแล้วก็คนซื้อไม่ได้เอามาใช้เล่นที่บ้านนะ ส่วน Masstrox เนี่ยแพงเกินเอื้อมในสมัยก่อน แต่ออปชันมันก็ดีกว่า SIS หลายเท่าเหมือนกัน แต่ว่าถ้าผมจะซื้อ Masstrox จี สองร้อย ผมไปซื้อ NVIDIA Riva ที เอ็น ที ทู ดีกว่าไหม สรุปกันง่ายๆเลยก็คือราคาคือทุกอย่างและออปชันที่ให้มาเนี่ย มันเทียบเคียงได้กับการ์ดจอแทบจะทุกรุ่นที่ขายในตอนนั้น บทสรุปสุดท้ายเนี่ย ว่าทำไมเนี่ย SIS หกสามสองหกเนี่ยถึงได้ขายดีสมัยนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า มันเป็นการ์ดราคาถูกที่ทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างเท่าที่การ์ดรุ่นใหญ่ทำได้ ในราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ถึงมันจะเล่นสามมิติไม่เก่ง แต่สำหรับคนสมัยก่อนเนี่ย ดูหนังได้ ฟังเพลง เล่นเกมได้ระดับหนึ่ง พวกเขาก็พอใจแล้ว